ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาค่ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราเให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริบสุทธิ์โปองใสคร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ลด ให้ปล่อยให้ว่าให้คลายความบุกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนมนมที่โสนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึงอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับทิ่เนเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆไว้จนในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายย ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดใจกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาๆสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย เพราะว่าท่านึกเป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสมายพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาบๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาหรังเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจจยู่จนในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่จนในกลางองค์พระใสใส อย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสมมาอรหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อให้ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลา,างกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสุวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตสุนกลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆอยู่ที่สูงกลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระสาวกก็ทำตามได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็โตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอ,อยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศ ย่างกลางกันนาพระจันทร์ในคืนันเป็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่าน,นั้นแต่จะใสเหมือนน้ำบ้างเหมือนกระจกบ้างเหมือนเพชรบางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง แล้วแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก,ก็ได้วรรลุมรคนิพรา์เป็นพัญญายในการตัตตรุทธรรมของพระสมมาทิิเจ้าเต่้งมีมากไม้ขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยามานีบดบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารู้มมาเห็นมาเข้าใจแล้วมาหยุดนิ่งตรงนี้บดบังเอาไว้กทั้งเราไม่รู้ไม่รู้จัก ตำแหน่งนี้เลยซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยามามยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้วตรึงไปติดกับรูปเสียงกิรอดสัมปัตธรรมลมแล้วก็เอากฎแห่งกรรมบังคับเอาไว้ ดึงหลุดออกไปจากตำแหน่งผู้รูร้ใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เน่นอ้าต่อการบรรลุมรรคผลที่ผ่านเราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา แต่ความไม่รู้ของเรานี่แหละพระใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้เป็นโสงกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมังเกิดขึ้นของประสมมสมุทติจานั่นแหละการต,งตังสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้โดยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศ เป็นเปลี่ยมบฏิบูรณ์แล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน,น้อยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่เด้กเกิดมาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เราไปเดบุณหลวงปู่พระผู้ปราบ,ราบมานสละชีวิตคนพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักสูนกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนี่พึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ให้ดีย้ายใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์พอหลุดจากตำแหน่งความสุขหลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ไม่รู้อะไรตั้งไ่ดูในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไ้ํำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีก่อแม่กออ้างเอื่อนไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทําให้เป็นอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสมาย ให้ใจใสใสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์น้ามันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าปรตมมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้จำนานให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ซสำแล้วซสำเราจะชา,ช,าชัดชัดอย่างเบาเบา,บาสบายสบายถ้าเราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ครอบครองดวงบัตมมมักได้ดวงธรรมต่างๆก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญา,าณทัศสนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะั้นเนี่ยก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะทำอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้วทำไมเรียกว่าศีลเรียกว่าดวงสมมธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงวิมุตมติญาณทัศนนะะก็จะแจ่มแจ้งไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรกเตาเราวางใจเป็นภหยความสำคัญกับตรงนีนะ้ไม่ให้หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแลว้วประตามทางโลกแต่ตำแหน่งนี้รอคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดแล้วก็กลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรม,มารชีวิตจิตก็จะไม่บองใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำดวงนี้ดวงแรกนีสำคัญมาก ถ้าเราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นธรรมมน,นั่นเห็นพระตถาากเจ้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมมักทำดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเรื่อยไปไม่ต้องทำอะไรทีนอกเหนือจากนี้นให้ใจเย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงวัตถมมมคนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใสชัดชาชัดๆพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ถูกวิธีการเราก็จะค่อยๆเคลื่อนข้าไปข้างในและก็เห็นไปตามลำดับเห็นดงธรรมในดงธรรมหินกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นสรณะที่แท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกศด,ดอกบัวตูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมหาบุรุษหรือพระสมมาสมุจักเรา ก็คายธรรมเช่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมะหันตสัมมาสมุทเจ้าแต่ลักษณะอันาตาขามเหมือนกันแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกันไปเพราะนั้น่อไดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานดิจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรทนะังนั้นเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่ดใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็มืดใจหยุดนิ่งยูดติดเซล์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เราสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นเมื่อแสงสว่างเกิดจากตาหยุดนิ่งทาให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดชพรคุณหลวงปู่พระภูมปราบมานะท่านเทศย้ำหยุดเสมอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลืยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นทาาพยายามมาที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับปัญจาระตกเป็นบาปเป็นท่าของเขามาคับให้เรากระทําทางกายวาจาใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาไิบากกรรม มาบังคับสามไปอีกอีกทั้งเอาถาดปิดธาดบังไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตายเกิดนับพบนับาดไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุคติกับทุคติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นโมกมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสมัมพุทเจ้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป จการทําตามคำสอนของพระองค์กาสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนมเครื่อยไปเลยอย่างสบายสบายเอาตรงนี้ให้ได้สะกอ่อนห้รู้จักจาใจหยุดนิ่งน่มันเป็นอย่างไร ตกศูนย์เป็นอย่างไรทำดวงแรกกเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสใสถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิง่งนุ่มๆอย่างเบาๆสมัยๆใจใสๆใจเย็นๆใจใจสๆใจเย็นๆประคองใจให้หยุดนิง่งเรวยบร้กรคำภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังเรื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ